Wattanian กิจกรรมดีๆของชาววัฒนา ตอนซ้อมอพยพเมื่อเกิดอัคคีภัยและแผ่นดินไหว โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมอบรมและฝึกซ้อมอพยพสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยได้รับเกียรติจากพี่ๆสถานีดับเพลิงพญาไทที่มาถ่ายทอดความรู้และดูแลการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิด ในสถานการณ์จำลองแผ่นดินไหว น้องๆเรียนรู้การตั้งสติ หมอบ ป้องกันตัว และอพยพออกทางบันไดหนีไฟ ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด และหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า สำหรับการฝึกซ้อมอพยพเมื่อเกิดเพลิงไหม้ พี่ๆดับเพลิงได้จัดบ้านลมจำลอง ให้น้องๆฝึกเคลื่อนย้ายตัวเองในสภาพแวดล้อมเสมือนจริง เพื่อเพิ่มทักษะการอพยพอย่างปลอดภัย กิจกรรมครั้งนี้เสริมความรู้และความมั่นใจให้นักเรียนทุกคน พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัย
ก้มใต้โต๊ะแล้วก็พอมันหยุดให้ เดินเดินออกไปจากอาคาร
สร้างทักษะ สร้างความปลอดภัย เพื่ออนาคตที่มั่นคงค่ะ